สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูบนกันอีก ชุดที่สอง ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิด กฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย อี พี ที่สอง บนจับคู่กัน ที่หนึ่งทับแปดทับหกเจ็ด อืมเก้าอี้แตก โอ้ยหนีบดะผมไหม <laughs> หนักหลายเนาะ ห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสอง ศูนย์หก แสนหมื่นพันเนาะ แสนหมื่นพัน พัน พัน สิบ สิบล่างหน่วยล่าง พันหน่วยบน สิบล่างหน่วยล่าง พัน พันหน่วยบน โอ้ยนี่มันออกยาก เจ็ดสองศูนย์หกเก้า บวกหลายขนาด <laughs> เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่บวกสองเป็นหก หกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดไม่เอาตัดเอา สี่ห้าไม่เอา เอาหกไปเลยเนาะบวกสองบวกสอง จับคู่กันก็คือสองสี่ สองหก สี่สี่สี่หก หกสี่หกหก หลักร้อยเอาหลักร้อยสองตัว หลักร้อยตัวนี้เนาะ เออ เลขออกไปที่ สี่หก ศูนย์หนึ่ง สองสี่หก เจ็ดสี่หก แปดสี่หกเอาเอาหลักร้อยสูตรนี้ เก้าสี่เก้าสองสี่หก เก้าหนึ่ง เก้าบวกสี่ บวกเก้า เก้าบวกหก บวกเก้าบวกหนึ่งบวกเก้าอีกคงที่ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สอง สี่หก คือเก่า เก้าสามยี่สิบเจ็ด เจ็ด แปด หกสี่สองอีก สี่บวกสองคือกันเลย <laughs> เป็นหก ตัวเดียวกันเป๊ะเลย สองสี่ สองหก สี่สี่ สี่หก หกสี่ หกหก แล้วไผว่าสิเสียว่ามันสิออกอีกเนาะ เจ็ดสองสี่ สองสองสี่ สามสี่ สามสองสี่ สามสองสี่ เลือกไปที่สามสองสี่ สี่หก สองสี่หก มันจะดำเลยค่ะ ถ้าเราไปแต้มมันจะดำ ต่อมาสุดท้ายท้ายสุด สองสี่ห้า สามสองสี่ สองหกล่าง ร้อยสิบ พัน สิบล่างหน่วยล่างหน่วยบน สองบวกสี่บวกห้า ห้าบวกสี่บวกสองบวกหกบวกเก้าคงที่ ห้าสี่ห้าหก ได้หนึ่ง สามห้า บวกสองบวกสอง เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดสิบได้หก หก เจ็ดแปด มาแล้ว จับคู่คือหนึ่งหก หนึ่งแปด สามหก สามแปด ห้าหก ห้าแปด เอาหลักร้อยสูตรนี้ลองดูมันจะแม่นไหม <laughs> สูตรใหม่สูตรใหม่ ไปที่ห้าแปด สามแปด ห้าแปดเนาะ สามหก ห้าหก ห้าหก ห้าแปด ชอบห้า ใครชอบตัวไหนก็จัดไป ไปที่ห้าหก ห้าแปด สองหาง เน้นๆ ก็คือศูนย์ ห้าหก ห้าห้าหก ศูนย์ห้าแปด ห้าห้าแปด สองหาง อันนี้ก็ซื้อหมดนะครับ แต่ เน้นสองหางแค่นี้ ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่าน หกห้าหก หกห้าแปด หลักร้อยเอาไป ถ้าแต้มสามมันจะมาตัวนี้ แต้มตัวนี้เขาแต้มสาม ตัวนี้แต้มหนึ่งไม่มี จัดไปชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เก็บไว้ลุ้น ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นจ้า ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีถูกเลขถูกหวยทุกงวดนะคะ สวัสดีจ้า